ไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมเขาถึงทำกับลูกตัวเองขนาดนั้นน่ะทำไมเขาถึงต้องสร้างหุ่นยนต์จูดี้ขึ้นมา
เฮ้ย
จูดี้ต้องมาเลย สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะมาพบกับพี่แป้งอีกแล้วก็คือตอนนี้เขาบอกว่าจูดี้อ่ะอัปเดตมาซึ่งมันก็รอมานานมากแล้วเช่นกันตัวพี่เองพี่ก็รอนานมากเลยไม่รู้ว่า chapter สามเนี่ยจะมีความสยองขวัญแล้วก็ดุขนาดไหนแต่ว่าวันนี้ฉันก็รีบมาที่สุดแล้วนะคะแต่วันนี้มาแค่สี่คนนะคะว่าอีกสองคนไม่ว่างไม่รู้ติดภารกิจอะไรเล่นตัวกันเหลือเกินก็เอาไม่เป็นไรช่างมันไม่ชัวร์แล้ว ก็เดี๋ยวมาเล่นกันสี่คนนะคะหากใครคนไหนที่ยังไม่ได้ดูที่พี่แป้งเล่น chapter หนึ่งและ chapter สองนะคะสามารถย้อนกลับไปดูได้เดี๋ยวพี่แป้งแปะลิงก์ให้ข้างบนเนาะโอเควันนี้นะคะหากมีคำหยาบคายนะคะหรือว่าเสียงกรี๊ดที่มันดังมากก็ขออภัยด้วยเพราะว่าตามภาษาคนเจอผีเนาะมันไงมันก็ต้องกรี๊ดอยู่แล้วเพราะว่ามันตกใจเพราะมัน jump scare พี่ไม่หยุดเลยจากที่คลิปผ่านๆมาน้องๆก็อาจจะหูหนวกกันไปหลายๆคนแล้วแต่ไม่เป็นไรพี่จะเพิ่มให้คนหูหนวกเพิ่มขึ้นไปอีกโอเคเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไปเร็ว let's go ไป ฉันกลัวมันมีความรู้สึกอะมันมีความรู้สึกที่แบบว่าเอ่อ chapter สามอะมันมันมืดกว่า chapter หนึ่งกับสองว่าปะมันมันมันเหมือนเขาเขาอัปเดตแล้วเขาเหมือนแก้ map แก้ patch ของเขาด้วยให้มันดูแบบมืดกว่าเดิมซึ่งแบบพอมันมืดกว่าเดิมมากๆเนี่ยมันแอบเล่นยากนะ เกมนี้ประกอบไปด้วยไฟกระพริบเสียงหึ่งหึ่ง
เพลงโคตรดังเลยพี่ ดูไอ้นี่ นั่นคือลินดา
ใครอ่ะเออหรือว่าจะเป็นลินดาวะอย่าซูมไปใกล้ๆมัน อย่ากระเป๋าชาแนลด้วยนะ ฉันกลัวอ้าวลินดา
เอ้ย
chapter ว่ะก็คือเป็นไม่ใช่จูดี้ chapter แต่เป็นลินดา chapter เหรอ
ไม่ไม่ต้องต้อง
จูดี้บอกให้ฉันไปพบเธอที่ริมสระฉันควรไปดูใกล้ฝั่งของเบาะแส มีใครบางคนทิ้งกระเป๋าแข็งสีม่วงไว้ที่นี่ดูเหมือนมันจะเต็มแล้วแต่ฉันจะไม่แตะมันดูเหมือนจะเต็มอะไรเต็มวะ
อ๋อเอ้ยแต่จุด
เราเราสำรวจข้างบนก่อนไหมแล้วเราค่อยค่อยลงไปข้างล่างไหม
ได้ครับ
เฮ้ย ลินดาเป็นดาราจริงด้วย
เออว่าเฮ้ยเขาเป็นคู่แข่งกันเหรอ
อุ้ย โอ้โหอุ้ย
โอ้
<laughs> อย่า
ทำอะไรอ่ะ
อะไร
ตกใจ
ไม่ทำไมเสียงกระจกอยู่ดีแตกอ๋อนั่นไงที่เมื่อกี้มีเสียงกระจกแตกใช่ไหมแล้วใครอยู่ข้างบนน่ะใครล่ะ
ด้านบน
อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างก็เป็นได้
ก็เป็นได้ เดี๋ยวทำไมรถมันคลิกได้อะ
เฮ้ยนี่มันรถคุณคุณนี่หว่า
บางคนรวยและโด่งดังและเป็นเจ้าของสิ่งนี้
รถอะไรนะคันนี้รถอะไรนะ
นี่รถโทเลโต้นี่หว่า
ทอโต้
เพลงมา
อัมสักกูรู้เนาะเอเรกาเกโซนะ เอเรกาเกซา
A few moments later.
อุ้ยมันมืดมากเลยนะอ๋อไม่มีค่ะ
เฮ้ยนี่ทางเข้าบ้านหรือเปล่าโอ้โหบาสวิ่งเข้าไป
ไม่มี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  อุ้ยมีใครรู้จักกุญแจรอบๆที่นี่ชายฝั่งดูเหมือนตายอะไรวะ
ต้องไปดูที่ชายฝั่ง
อ๋อเราไปดูที่ชายฝั่งก่อนเนาะ
ไปสืบสวนก่อน
เนี่ยเรามาต้องมาที่รถแต่พี่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นรถของลินดาพี่ว่านี่มันคลิกได้ฉันหวังว่าใครจะชนรถคันนี้ก็โอเคกระจกหน้ารถจะหายเลือด
ผมลงมาที่ท่าเรือแล้วมีเสียงเรือมา
พบแผนที่ไปยังประคารลินดาแล้ว
แผนที่ ของลินดาแล้วหาทางที่จะทำให้มันไปถึงเกาะเอ็ม
นี่ไงมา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 เปิดตรงนี้ดูมีแผนที่
ไฟว์ เราอยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่สตาร์ไอแลนด์
อ๋อเราจะต้องไปลอสแองเจิลเหรอ
ใช่นี่มันมีเรือถูกล็อกอยู่เราต้องหากุญแจ
อุ้ย ตกน้ำ
มาถึงก็ให้หาของเลยนะ
มันดูตรงเรือก่อน
มันถูกล็อกอ๋อมันถูกล็อกอยู่เรือเรือจอดอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราจะหากุญแจจากไหนล่ะ
หรือว่าด่านลินดาใหม่มันขับเรือไปได้พี่
ใช่แต่ตอนนี้พี่กำลังคิดว่าการที่จะหากุญแจไปไปที่เรือไม่ใช่เรื่องง่ายว่ะ
งั้นเราต้องไปสืบสวน
เราต้องไปหารหัส
เราต้องหารหัสเพื่อปลดล็อกกุญแจที่จะนำเรือไปที่เกาะ
ลอง ในแผนที่อ่ะมันจะระบุว่าลินดาอยู่ตรงไหนแต่เราอยู่บนเกาะฉะนั้นเราต้องสืบสวนว่าอะไรเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้
หนังสือพิมพ์เก่าดูไม่มีใครอยู่ในนี้ในไม่ช้า แนะนำนะคะน้องๆถ้าเล่นน่ะแล้วเก่งภาษาอังกฤษนิดนึงอ่ะไปเล่นภาษาอังกฤษเถอะพอมันเป็นภาษาไทยอ่ะพี่รู้สึกมันเหมือนเอา Google Translate อ่ะมาแปลอ่ะเออแล้วมันรู้สึกว่ามันอ่านแล้วแบบมันอะอย่างวะอย่างเงี้ยไม่ค่อยเข้าใจอ่ะมันมันมันทำให้มันดูยากเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยภาษาอังกฤษมาแล้ว
โอ้ดีใจจัง ก็คือจะเข้าห้องนี้ได้ก็ต้องใช้คีย์การ์ดเข้าไป
ห้องนี้เข้าไม่ได้
มันก็แต่มันก็ดูไม่มีประโยชน์ก็คือไม่ต้องเข้าเขาบอก
เมื่อกี้วันนี้พี่ร้องเพลงอะไรไปนะ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
โอ้ my god โคมไฟ
ดูจากครั้งที่แล้วอะ การเดินตามโคมไฟดีที่สุดโอ้ย
มันอาจ
โอ้ยมีอุโมงค์แบบนี้ไม่ชอบเลยอะเฮ้ยอุโมงค์ตันโอเคสบายใจแล้วอุ้ยอันนี้คืออ๋อนี่มันรูปปั้นโอ้ยตกใจหมดอะไรอะ
เฮ้ย น้องอย่าทำอย่างนี้น้องไอ้มันกดคลิกได้
ฉันยังไม่เคยเห็นใครที่นี่ในเดือนนี้คุณกำลังตามหารหัสกุญแจท่าเรือฉันต้องการบางอย่างจากคุณก่อนฉันเคยเป็นมนุษย์เหมือนเธอและลินดาฉันเป็นคนที่งดงามที่สุดฉันมีแฟนๆทั่วประเทศฉันคิดถึงวันนั้นข้อเสียคือฉันมีชื่อเสียงเกินไปลินดาบอกรหัสฉันในขณะที่พวกเราเป็นเพื่อนสนิทกันก่อนที่ฉันจะกลายเป็นสิ่งนี้ลินดาเป็นเพื่อนฉันแล้วบอกว่าเราจะทำงานร่วมกันเพื่ออะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าคืนหนึ่งก่อนเกิดเหตุพรมแดงที่ใหญ่ที่สุดของเราเรานั่งลีมูซีนของเธอ แล้วกูไปไหนเนี่ย
เอ้า เฮ้ย
อุ๊ยอ๋อ
นี่มันภาพ <gasps>
cutscene cutscene
เอ๊ะ
ลินดาเป็นคนฆ่า
เฮ้ยนั่นลินดา
อีลินดาหล่อนมันคือฆาตกร หล่อนคือฆาตกรหล่อนฆ่าเพื่อนตัวเองเธอทรยศฉันฉันนั่งเลือดออกอยู่บนพื้นฉันไม่สามารถขยับตัวได้เลยในขณะเดียวกันจิตวิญญาณของฉันก็ถูกจับอยู่ในขวดเปล่าพ่อบ้านเป็นคนขับรถแล้วเธอจ่ายให้เขาไปเงียบๆเขาไม่ไว้เขาไม่ได้น่าไว้ใจไม่มีผู้ใดได้รับวางใจจากสิ่งที่มีชีวิตอยู่ทุกอย่างเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายมากเสียงกรีดร้องจะได้ยินบ่อยๆรอบๆที่นี่ฉันดูเหมือนจะไม่สามารถเตือนเหยื่อได้ยังไงก็ตามฉันต้องการบางอย่างจากคุณเพื่อให้รหัสคุณมันง่ายมากความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันคือบินวันหนึ่งลินดาได้ปล้นสิ่งนั้นไปจากฉันเธอตั้งใจทำแบบนี้เพื่อตามล่าฉันเพราะว่าฉันเป็นที่นิยมมากกว่าเธอฉันอยากจะออกไปจากที่นี่เป็นอิสระคุณทำเพื่อฉันได้ไหมในการกลับมาฉันจะบอกรหัสของลินดาสำหรับกุญแจที่ท่าเรือเดี๋ยวพี่แป้งสรุปให้จากที่ฟังและอ่านก็คืองงก็คือต้นไม้คนนี้เคยเป็นคนมาก่อนนะคะแล้วก็เป็นดาราที่มีชื่อเสียงมากๆด้วยแต่เหมือนเขาคุยกับลินดาว่าแบบว่าเอ้ยเราจะทำงานร่วมกันนะแล้วลินดาก็โอเคเราเดี๋ยวเราทำงานร่วมกันเราจะไปทำสิ่งที่ว้าวยิ่งใหญ่เวอร์แล้วก็วันหนึ่งลินดาเขาก็แบบชวนแบบเฮ้ยเธอไปนั่งลีมูซีนกับเราปะลินดาก็แฉะแฉะชุนชะเหือก็คือฆ่า
ตกใจ พี่
พอฆ่าปั๊บเนี่ยก็เหมือนเหมือนสาบเหมือนอะไรอย่างเงี้ยให้กลายมาเป็นต้นไม้แล้วตัวเขาบอกว่าเขาอ่ะมีความฝันที่แบบความปรารถนาที่อยากจะออกไปจากที่นี่มากเพราะว่าไม่สามารถที่จะขยับตัวอะไรได้เลยเขาอยากให้เราตัดรากของเขาเพื่อเขาจะได้เป็นอิสระเราต้องไปหาขวานหรืออะไรสักอย่างเพื่อจะมาตัดรากของต้นไม้นี้เพื่อแลกกับรหัสเนาะโอเคเราจะไปหาขวานกันนะคะป่ะ แต่เหมือนเขาเตือนป้าว่าในนี้มันมีเหมือนมีต้นไม้กินคนป่ะ
มาทางเจ้าแม่ต้นไม้
ทางไม่น่ารักเลยอ่ะอุ๊ยตัวอะไรข้างบนเห็นปะน่ะ
มังกร
ทำไมมังกรมันง่อยอย่างนั้นนะ
มันเป็นหุ่นยนต์เปล่า
ว้าว ว้าวมันไปเลย
เอาแล้วเอาไปเรียกมาล่ะ
ว้าวว้าวโดนกิน แล้วเรามาเกิดที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยบาสแล้วมันเดินอย่างเดียวเลยวะเฮ้ย
โอ้ โห
กลับมาทางที่เราเจอมังกรเร็วๆกลับมากลับมา
นี่นี่นี่อ๋อมันล่อไปแล้วมันล่อไปแล้วเพื่อนเราล่อไปหรือเพื่อนเราล่อไปไปเร็วเร็ว
ไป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 
แสดงว่ามังกรมันต้องเฝ้าอะไรอยู่แน่ๆเลยอะเฮ้ยฉันมาถูกทาง
ทาง ทางรถน้ำมันไง
เฮ้ยนี่อะไรอะ มือที่ตัดแล้วเนื้อถูกปกคลุมไปด้วยเนื้ออ่อนและเลือดอะไรอะนี่มันมือใครเนี่ยอะไรสินค้าใหม่คีย์การ์ดที่เจาะเอาไว้ล่วงหน้าเฮ้ยพี่มีคีย์การ์ดว่ะ
เราเราลองไปทางที่เจอมังกรไหมเผื่อเผื่อมันมีปริศนาอะไร
เออแล้วมันมันอยู่ตรงไหนวะ
ตามมาตามมา เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงเจอแล้ว
อุ้ย
เจอเจอกันบ่อน้ำเจอกันบ่อน้ำ
ไป
ผมไม่รู้เลยว่าบ่อน้ำอยู่ไหน
นี่ มาหลังว่า
ไม่จะกู สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ อ้าวบาสแล้วของที่เราได้มามันตกเหรอวะ
ผมผมเป็นคนเก็บผมเป็นคนเก็บคีย์การ์ดอยู่กับผมไม่เป็นไรรอรอพี่แป้ง
โอเค
เฮ้ยมันบุดได้แล้ว
รอพี่แป้งมา
ไม่รอกูก่อนกูไปไม่ได้
มันต้องช่วยกันกดมันต้องช่วยกันกด
ช่วยกดช่วยกด คีย์การ์ดเอาไว้เข้าห้องนั้นแน่เลย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
บนหัว
โอ๊ย
มันตามใครอ่ะคนนั้นต้องไปล่อ
ว้ายว้ายอ้า ฉันตายอีกแล้ว
มันเก็บได้แล้วเก็บเลือดได้แล้ว
จะ ไม่แล้วกูจะตายซ้ำตายซ้ำเอ้าแล้วมีเลื่อยเฮ้ยมีเลื่อยมานี่มานี่พี่อยู่กับต้นไม้แล้วพี่อยู่กับต้นไม้
เฮ้ย
กูต้นไม้
ตัดเลยตัดเลย
เราเอาเอาเลื่อยมาแล้วเอาเลื่อยมาแล้ว
เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปเก็บคีย์การ์ดใหม่นะ
อ้าว ว้ายอะไรโอ้ยขอบคุณ
ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหก
ไปสู้มังกรจ้า
หนึ่งหนึ่งหก ไม่ไม่เบ อย่ามาหลอกฉันนะหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหก
ไปกลับไปท่าเรือมาเร็ว
ไม่แล้วคีย์การ์ดใครเก็บไปไม่มีใช่ไหม
เออ
ต้องมาเอาคีย์การ์ดก่อน
คีย์การ์ดอะ เอาคีย์การ์ดอีกแล้วอ่ะแล้วคีย์การ์ดอยู่ตรงมังกรแล้วคีย์การ์ดทำไมมันตกอ่ะอ๋อพี่ตายใช่ปะ
โอ้โห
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 ว้าไม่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 อย่าพอแล้วพอแล้วอย่าเพิ่งกินกันเฮ้ยต้องไปเอาคีย์การ์ดกลับบ้าน
พี่เข้าไปเอาคีย์การ์ดดิบาส
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ไปเลย
ไปไหนแล้ววะคีย์การ์ดอยู่ไหนวะชิบหายแล้วอีบาสกูมาผิดอัน
ผมไปเอาเองผมไปเอาเอง
เอ้ยหรือมันสู้มังกรได้วะ
ทำไมตูดมันใส่ดิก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 เนี่ย
ผมผมเก็บคีย์การ์ดมาแล้ว
โอเคปะ
ไป
อยู่ตรงไหนกันผมอยู่ตรงทางออก
มาเร็ว แล้วดูไอเต๋มาทาวิ่ง ไอเต๋มันถือของอยู่
มันต้องไปห้องไหน
ไปท่าเรือ
ไม่มันต้องไปห้องก่อนไม่ใช่เหรอ
เออมันมีคีย์การ์ดอยู่ไม่ใช่หรอ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องไหน
มาเร็ว
โอ้
ไม่มีอะไรเลย
ฮะ
ไม่ได้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นี่รูปอะไรอ่ะอ๋อนี่น่าจะเป็นห้องของนี่แน่เลยห้องแต่งตัวของลินดาปะนี่ไงคีย์การ์ด
อุ้ยมีข่าวด้วยมาอ่านข่าวดีกว่า
เฮ้ยเอาคาตานะไปด้วยได้
เนี่ยมีข่าวข่าววันแรกเป็นเกี่ยวเกี่ยวกับคนเมื่อกี้ที่ที่เขาตายอ่ะ
ชื่ออามาเซีย
อามาเซีย ก็คือพี่แป้งจะสรุปตามข่าวนะคะคืออามาเซียคนเมื่อกี้ที่เราไปเจอที่นางเป็นต้นไม้อ่ะคือจริงๆแล้วเหมือนตำรวจมาสืบสวนเนี่ยเขาพบว่าอามาเซียหายไปและวันนั้นเองที่อามาเซียหายไปเนี่ยคุณตำรวจเนี่ยเขาค้นพบว่าลินดาเนี่ยลงมาจากรถแล้วมีคราบเลือดเยอะมากแต่ตำรวจเขาก็สงสัยนะว่ามันเป็นคดีฆาตกรรมหรือเปล่ามันมันไม่มีหลักฐานดีกว่าว่าง่ายๆใช่ปะมันมีแค่รอยรอยเลือดอะเพราะว่าจูดี้ก็หายไปแบบนี้เหมือนกันก็ประมาณนี้นะคะแต่ว่าเบาะแสจะมีอะไรอีกก็เดี๋ยวรอติดตาม
จะ แต่ในเคสเนี้ยมันเขียนต่อว่าตำรวจกับลินดาได้ร่วมงานกัน
เอ้าอีตำรวจอีทรยศเหรอทำไมเรื่องนี้มันมีเงี่ยนงำเอ้ยเงื่อนงำเนอะ
<laughs>
เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำเยอะเนอะ เพราะว่าตอนแรกอะเราก็ไม่รู้ว่าจูดี้หายไปจากไหนอ่ะเรามารู้ว่าโอเคลินดาเนี่ยคือตัวการและที่ทำให้จูดี้หายไปและนางก็เป็นคนฆ่าอามาเซียด้วยแต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อุ้ยนี่รูปอะไรอะทำไมหน้าตาอย่างนี้วะ
อืม มันเก็บดาบได้พี่
มาคือ ไหนไหนไหนดาบ
นี่ไงอยู่บนชั้นเนี่ยดาบคาตานะอันที่
โอเคถ้าทางว่าจะได้บูว่ะไปสู้ อ่ะออกไงวะอ๋อเก็บดาบก่อนเนาะ
แต่ต้องเก็บดาบก่อน เก็บดาบ
ไม่กะให้กูควักเลยเหรอ นี่กูถือดาบก่อนเลยกูกลัว
มา ข้าพร้อมแล้ว
ปะขึ้นเรือ
ไม่ข้ามมังกรก่อน
หนึ่งหนึ่งหกปะ
ใช่หนึ่งหนึ่งหก
มันข้ามมังกรได้ด้วยเหรอ
พี่ว่าข้ามไปนี่แหละเจอเดี๋ยวพี่ใส่แป๊บนึง
เนี่ยกดที่เรือ
แผ่นปลดล็อกถูกปลดแล้วเรือจะออกเมื่อผู้เล่นนั่งครบทุกคน มา ดีนะมันขัดซี ไททานิกปะ
เพลงมันร้องไงนะเออ อืมฉากโคตรคาวบอยเอ้ยนี่มันภาค ตอนใน chapter สองนี่
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่มั้ง ภาพมันชัดมากเลยเนอะเขาแบบเขาเขาเขาสร้างดีมากเลยอะ
ดี เขาบอกแล้วเขาจะพัฒนาแค่สำหรับเกมผีอะคิดดู
อืม อ้าวเดี๋ยวนะทำไมรูปปั้นไม่มีหัวอีกแล้ว อุ้ย
อาคารลินดาอยู่เหนือหน้าผานี้ต้องมีทางที่จะปีนขึ้นไปกระโดดขึ้นไปครับน้อง
ประพานเขาเออ นี่วิวแชร์ใครเนี่ย
สงสัยสงสัยป้าลินดาต้องใช้วีลแชร์
เออลินดามันเป็นใครวะต้องมีปะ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 ภาการปะภาคารโอ้ย
ประภาคาร
เดี๋ยวนะมันขึ้นง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเอาดิคนอื่นเขาขึ้นกันทางไหนวะ
เดินอ้อมนะผมเดินอ้อมขึ้นมา
เฮ้ยมันมีกับดักแน่เลยวะเหนื่อยวะ
อะไรวะ ตามมาตามมาทุกคน
ไหนวะหากันไม่เจอนี่
นี่ไงพี่
ไหนนะโอ้ยตรงนั้นเลย
มาเริ่มเทิมเลย
เป็นเหมือนหอคอยเลยเนาะและนี่ก็คือประภาคารของลินดานะคะทุกคนที่เรานั่งเรือมา
ผมโดนอะไรพุ่งใส่ก็ไม่รู้
อะไรอะประภาคารของลินดา
ปากกาคานอะ
ประภาคารของลินดาเธอต้องการหยุดจากการเปลี่ยนจูดี้อะไรอะให้เป็นวิญญาณตลอดไปแสดงว่าที่นี่มันเป็นที่ที่ลินดาใช้ทำวิธีปะพิธีอะ
เออประภาค่ะ ใช่ ที่เราเห็น cutscene ตอนแรกอ่ะมันอยู่ข้างในพี่
โครงกระดูกคุณดา
อุ้ย
อะไรเมื่อกี้หัวกะโหลกหล่นนะ
ไม่ใช่อยู่ดีประตูมันมีเสียงเดี๋ยวเราเข้าทางนี้ได้ปะ
เข้าได้
เว้ย กำลังเข้าสู่ประภาคาร แกฉันอีกแล้วว่ะโอ้ยมันมืดมากทุกคนเปิดไฟสาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปสาย
ไฟสายนะ
โอ้ห้อง
โอ้
ห้องยังงี้
ว่าอย่างนี้ไม่ไม่ปลอดภัยเลย
เฮ้ยพี่แป้งมานี่ก่อนกลับมา
กลับมาทำไมเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไร โอ้ยแล้ว ทำไมเพลงมันตื่นเต้นเรื่อยๆวะ
เฮ้ย
นำดิผมไม่นำแล้วเดี๋ยวผมดุ้งอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยที่หลบที่หลบลินดาทุกคน
อ๋อเราเปิด ใช่เหรอ
นี่
เฮ้ยมันปิดชิบหายแล้วโหยมันมีที่แอบเยอะมากเลย
ใช่แหละ ใช่แหละ
พี่แล้วแล้วประตูอีกประตูหนึ่งอะ
อะแกพี่ว่ามัน ไหนวะเอ้ยเรายังเปิดประตูไม่ครบทุกประตูเลยปะอุ๊ยนี่มันห้องนอนเออไหนอะอุ๊ยใครอะเฮ้ยมันไปอยู่ข้างนอกแล้วมันไปอยู่ไหนแล้ววะ
เอามาก่อนเข้ามาก่อน
อุ้ยมันมันมันวัดนี่กูจะเปิดบาร์นี่เลย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็เปิดจังเลยได้ตบกระบาล
เฮ้ย
เฮ้ย